สวัสดีครับ มีผ้ามือสองนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเกรด A เลยนะครับเกรดพรีเมียมเลยครับ ราคาถูกมากนะครับ มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะครับเป็นแฟชั่นนะครับเป็นผ้าไหมหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากครับ เข้ามาดูได้นะครับ ที่ตลาดริมสวนหนองจอกนะครับ ตลาดริมสวนหนองจอกครับ ติดกับสวนสาธารณะหนองจอกนะครับ มีผ้าแฟชั่นเยอะมากเลยนะครับ ของผู้หญิงของผู้ชายนะครับ แล้วก็มีถ้ามาทาง TikTok นะครับ มีส่วนลดให้นะครับ ให้มาแจ้งว่ามาทาง TikTok นะครับ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ คุณลูกค้ามาดูเองได้เลยนะครับ ที่ตลาดริมสวนหนองจอกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ